สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ สวัสดีวันที่ 22 เมษายนวันนี้เป็นวันสังขารผู้เฒ่าของชาวพื้นที่นะคะ ของชาวตำบลหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นวันที่ ขอขมา คนสูงอายุนะคะ บ้านไหนมีคนแก่คนเฒ่านะคะ วันนี้เขาก็จะเป็นการสู่ขวัญคนแก่ มีการ ทำพิธีมีการมัดข้อมือ ตามประเพณีของชาวหาดเสี้ยวนะคะ วันที่ 22 เมษายนของทุกปีนะคะ เป็นวันสังขารผู้เฒ่าหรือสู่ขวัญคนแก่นะคะ ใครมีคนเฒ่าคนแก่ก็จะมี ลูกหลานมาสู่ขวัญมาขอขมากันนะคะทำ พิธีกันประมาณนี้นะคะวันนี้ช่องผ้าทอสุโขทัย จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ วันนี้มาเสนอซิ่นมุกขาเปียนะคะ ซิ่นมุกขาเปียจะทอยากกว่าซิ่น หลายๆแบบนะคะ ซิ่นมุกขาเปียคือการยกดอกลายมุก2ดอกในผืนเดียวกันนะคะ จะมีลายดอกชะไม้ลายขาเปียที่ไขว้กันอยู่นี่นะคะ อันนี้เป็นการยกเขา2ดอกนะคะ ปกติทำแค่ดอกเดียวหรือมุกกลมๆนี่ก็จะช้าอยู่แล้วนะคะ แต่การทำซิ่นมุกขาเปียเนี่ยเป็นการยืนพื้น1สี ทอ1สี ยกดอกอีก1สีนะคะ เพราะฉะนั้นการเล่นลายเล่นดอกก็จะมีสีสันอยู่3สีในผืนเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานทอมือนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเชิงตีนจกที่ทอยกดอกนะคะ ไม่ใช่งานขนเม่นนะคะ แล้วก็หัวซิ่นแดงนะคะ ตัวนี้สวยงามมาก ประมาณสีประมาณออกแนวเขียวๆ มีสีน้ำตาลยกดอกนะคะ ประมาณนี้นะคะ แนวเขียวๆนะคะ ผืนนี้จะอยู่ที่ราคา 1,800 บาทนะคะ แข็งแรงมากนะคะ งานทอมือตลอดผืนเลยนะคะ แข็งแรงมากนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ทักทายกันมาค่ะ ผืนนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะคะ เป็นงาน ลายมุกยกดอกนะคะ ลายมุกขาเปียนะคะ จะเป็นมุกยกดอกเล็กๆ แล้วก็มีขาไขว้อยู่นะคะ ก็ ต่อด้วยเชิงแดงเหมือนกันนะคะ เชิงตีนจกแดง ช้ำๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ หัวซิ่นก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ สวยๆ งานทอแข็งแรงมากนะคะ งานทอมือค่ะ ราคา 1,800 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักทายกันมาได้นะคะ สีสวยๆนะคะ สีเขียวๆแบบ ตุ่นๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานทอยกดอก ดอกหนึ่ง ยืนพื้นดอกหนึ่ง แล้วก็ทออีกลายหนึ่งก็จะออกแนวๆนี้นะคะ จะกลับไปกลับมาก็จะ สีก็จะเปลี่ยนเป็นนิดๆนะคะ เป็นงาน เขาเรียกว่าภูมิปัญญาของชาวหัดเสี้ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซิ่นมุกขาเปียเหมือนกันนะคะ แต่ต่อเชิงหมักโคนนะคะ ท่านใดสนใจสวยๆสีเข้ากันนะคะ เป็นเชิงหมักโคนนะคะ ซิ่นมุกขาเปียตัวนี้ก็จะโทนน้ำตาลนะคะ สีโทนน้ำตาลค่ะ ก็จะมีการยกดอกสีหนึ่งนะคะ เป็นลาย ยกสองดอกอย่างนี้ค่ะ สีโทนน้ำตาลนะคะ สีโทนน้ำตาล สวยๆนะคะ หัวซิ่นก็จะแดงตุ่นๆนะคะ หัวซิ่นก็จะเข้ากับปลายซิ่นนะคะ สีแดง น้ำตาลทองนะคะ สีน้ำตาลทอง 1,800 บาทนะคะ ทักทายกันมาค่ะ ตัวนี้ก็จะซิ่นมุกขาเปียเหมือนเดิมนะคะ สีออกแนวกะปินะคะ อมกะปินะคะ มีสีน้ำตาลอมกะปิ แล้วก็จะออกกะปิเยอะหน่อยนะคะ เชิงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ทอแน่นๆนะคะ ไม่ต้องปูกาวก็ได้นะคะ ผืนนี้ไม่ได้ปูกาวเลยนะ เซตนี้ไม่มีปูกาวนะคะ ผ้าทอมือของเราแน่นอยู่แล้วนะคะ ไม่ปูกาวก็ดูแข็งแรงนะคะ เว้นแต่จะเอาไปตัด สำเร็จนะคะ อันนี้เย็บบ่วงอย่างเดียว เย็บวงนะคะ พร้อมนุ่งได้เลยนะคะ สีอมกะปินะคะ ซิ่นมุกขาเปียนะคะ สีอมกะปิ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทค่ะ ถัดมาก็จะเป็น อมกะปิเหมือนกันนะคะ ซิ่นมุกขาเปีย นะคะ ดอกจะ น้ำตาลอ่อนๆนะคะ ยืนพื้น ดอกจะมีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้ม ยืนพื้นสีกะปินะคะ แล้วก็ ตัวเชิงก็จะประมาณน้ำตาลอมกะปินะคะ ซิ่นมุกขาเปียค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทนะคะ ทักทายกันมาค่ะ สวยๆนะคะ ต่อมาเป็นซิ่นมุกขาเปียสีเดิมนะคะ สีเดิมเปลี่ยนตรงเชิงอย่างเดียวนะคะ เชิงเป็น ตีนจกลายโคมนะคะ ตีนจกลายโคมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สีตัวซิ่นก็แนวออกกะปิเข้มๆนะคะ เป็นลายยกดอก 2 ดอกนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้น้ำตาลเข้มๆ หัวซิ่นอมแดงนะคะ สวยงามค่ะ รับกันได้ดีกับเชิงกับหัวซิ่นนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะทักทายกันมานะคะ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะแข็งแรงมากเลยนะคะงานทอมือของสุโขทัยเป็นงานยกดอกเอกลักษณ์ของสุโขทัยเลยนะคะผ้ามุกขาเปียนะคะผ้ามุกเรามีลายหลายลายนะคะ ผ้ามุกจริงๆก็จะเป็นลูกกลมๆนะคะแต่เราก็จะมีลูกเหลี่ยมลูกเล็กนะคะลายมุกขาเปียแต่กรรมวิธีการทอยกดอกคล้ายๆกันนะคะตัวนี้จะเป็นงานที่ยากกว่าผ้ามุกนะคะเพราะว่าเป็นการยกเขายกดอก2ดอกนะ ในผืนเดียวกันนะคะสวยๆงามๆนะคะ 1,800 บาทค่ะ อีกเชิงหนึ่งนะคะ อีกเชิงหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวซิ่นสีเดียวกันนะคะตัวซิ่นสีเดียวกันนะคะอมกะปิอมน้ำตาลนะคะ ยกดอกสีแดงค่ะยกดอกสีแดง สวยๆงามๆนะคะ ค่ะ เอาไปตัดกระโปรงเห็นเขาไปตัดกระโปรงก็สวยนะคะสีนี้กระโปรงสุ่มๆนะคะมีเชิงสีแดงค่ะ สวยๆงามๆนะคะ 1,800 บาทนะคะงานทอมือของสุโขทัย งานทอมือของสุโขทัย นะคะ ผืนสุดท้ายแถมท้ายด้วยผ้ามุก ยกดอกเป็นมุกชะไม้นะคะต่อเชิงแดงสวยๆสดใสเลยนะคะผืนสุดท้ายให้ผืนเป็นสีสดใสมากเลย นะคะ นี่ค่ะ ราคา 1,800 เหมือนกันนะคะเป็นซิ่นมุกนะคะยกมุกดอกชะไม้ดอกเดียวนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,800 สี ประมาณแดงช้ำๆอมม่วงนิดนึงนะคะเพราะว่าทอยกดอกสีดำยกดอกสีดำทอแดงนะคะสีก็จะประมาณแดงช้ำๆแดงประมาณนี้นะคะ สวยนะคะผืนนี้เข้ม ค่ะทักทายกันมาเลยนะคะ ค่ะช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ